สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐณราค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่องมาตาลดา เรื่องราวของมาตาลดา หญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสให้กับโลกใบนี้ กับคุณหมอปุริม ชายหนุ่มผู้เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า เรื่องราวความรักของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วจะดำเนินไปอย่างไร ไปติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในเรื่องค่ะ บทที่ 9 เกือบเดือนแล้วที่ลูกสาวคนเดียวของเขาย้ายไปอยู่กรุงเทพ แม้ระยะทางจากชลบุรีไปยังบ้านลูกไม่ไกลนัก หากเกริกพลก็ไปหาอีกฝ่ายเพียง2 สัปดาห์ต่อครั้งเท่านั้น เหตุผลที่เขาไม่ได้ไปหามาตาลดาบ่อยกว่านี้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่น นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาเที่ยวกันเยอะ ส่งผลให้สถานประกอบการทั้งหลายในพัทยาคึกคัก รวมทั้งคณะโชว์นางฟ้าป่าสีรุ้งของเขาด้วย เกริกพลต้องดูแลลูกน้องทั้งหลาย และต้องวางแผนเรื่องการแสดงกับสมคิด เพื่อไม่ให้แขกเบื่อหน่ายดูโชว์ซ้ำๆ เกริกพลรู้ตัวดีว่าไม่ได้มีหัวใจตามเพศสภาพตั้งแต่ช่วงมัธยมปลาย แต่ก็ต้องฝืนเป็นในสิ่งที่ควรจะเป็นมาหลายปี ทั้งนี้ก็เพื่อครอบครัว เพื่อผู้เป็นพ่อและแม่ กระทั่งเรียนจบและต้องดูตัวแต่งงานกับลูกสาวเพื่อนบิดา ชายหนุ่มก็ยอมทำตามที่ท่านต้องการ เขาหวังใจว่าการมีภรรยาเหมือนคนอื่น จะทำให้เขากลับมาเป็นปกติ ทว่ากลับไม่ใช่ เพราะทุกสิ่งไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวัง ชีวิตครอบครัวของเขาพังทลายลง เมื่อภรรยาจับได้ว่าสามีไม่ได้รักใคร่ตนเองเชิงชู้สาว เขาจะรักเธอได้อย่างไร ในเมื่อหัวใจของเขาเป็นผู้หญิงเช่นเดียวกันกับเธอ แม้ชีวิตจะพลิกผัน แต่เขามีมาตาลดาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวสุดท้ายของตัวเอง ผู้เป็นดั่งดวงใจของเขา เด็กหญิงตัวเล็กที่โลกทั้งใบของเธอคือเขา ตอนนี้มาตาลดาไม่ได้เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆแล้ว และเขาไม่ได้เป็นโลกทั้งใบของเธอเช่นกัน หากเธอยังเป็นดวงใจของเขาไม่เปลี่ยนแปลง วันนี้โลกของเธอกว้างขึ้น และเกริกพลก็ยอมปล่อยลูกสาวให้ออกไปเรียนรู้โลกด้วยตัวเอง อย่างน้อยเขาก็รู้ว่ายังมีวีนัส คนที่รักมาตาลดาไม่ต่างจากเขาอยู่เคียงข้างเธอ ทำให้คนเป็นพ่อเบาใจลงได้บ้าง ช่วงกลางวัน เกริกพลต้องรบรากับความวุ่นวายในโรงแสดง ที่บรรดาลูกสาวและน้องสาวมารวมตัวกันซ้อม เสียงทะเลาะกันบ้าง เสียงหัวเราะบ้าง ของบรรดาสาวประเภทสอง ทั้งร่างกายที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยมีดหมอแล้ว และผู้ที่ยังไม่ได้แปลงเพศทำให้เขาหายคิดถึงมาตาลดาไปได้บ้าง วันนี้คณะของเขาไม่ได้เปิดการแสดงเพราะเป็นวันหยุด แต่บ้านของเขาก็ยังมีเสียงดังครึกครื้นอยู่ดี เพราะว่าสองฝาแฝดอย่างเจนนี่และโจลี่มาหาตั้งแต่เช้า กระทั่งวันหยุดก็มา ใจคอพวกแกจะไม่ให้ฉันกับพี่เกรซได้นอนพักสบายหูเลยใช่ไหม สมคิดผู้เดินไปเปิดประตูให้สองแฝดบ่นเสียงดัง เขาสวมชุดนอนสีชมพูอ่อน ดวงตายังแดงก่ำเพราะนอนไม่เต็มอิ่ม เขารู้ว่าวันนี้ไม่ต้องทำงาน เลยถวายตัวเป็นพระมเหสี ให้ฝ่าบาทในซีรีส์เกาหลีทั้งคืน ทั้งหมดตั้ง16 ตอน กว่าจะจบลงก็ปาเข้าไปตี 4 ตั้งใจจะตื่นนอนสักบ่าย 3แท้ๆ แต่ต้องลงมาเปิดประตูให้นางแฝดสองคนนี่ตอน8 โมงเช้า เจ๊คิตตี้คะ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ คนเราพอตายก็มีเวลาไปนอนในโลงอีกเหลือเฟือ ตอนมีชีวิตอยู่ก็ต้องใช้ให้เต็มที่ถึงจะถูกค่ะ นอนกินบ้านกินเมืองไม่เจริญหรอกนะคะ โจลี่ลอยหน้าลอยตาตอบ เขาหอบกระเป๋าใบใหญ่ท่าทางหนักอึ้งมาด้วย โดยเฉพาะเจคิตตี้ที่อายุมากแล้ว อีกไม่นานก็ตาย เดี๋ยวก็ได้ไปนอนในหลุมค่ะ อีโจลี่ ปากมีไว้ทำอะไรนอกจากหาเรื่องเจ็บตัวฮะ อมผู้ชายค่ะ อี สมคิดนึกคำด่าอีกฝ่ายไม่ออก ได้แต่กรอกตามองบนทีหนึ่ง แล้วหันไปมองเจนนี่ที่ยืนยิ้มสงบเสงี่ยม แกอีกคน พอกันทั้งสองคนพี่น้อง กลับไปเลยไป ฉันจะไปนอนต่อ เจ๊เกรซล่ะพี่คิตตี้ เจนนี่ถามถึงเกริกพล อยู่นี่ มากันแต่เช้าเชียว กินอะไรมาหรือยัง เสียงนุ่มของเกริกพลดังมาจากในครัว เขาเดินออกมาแล้วยิ้มให้ลูกน้องทั้งสองคน ที่ตนเองเห็นเป็นเหมือนคนในครอบครัว ร่างสูงของบิดามาตาลดา สวมผ้ากันเปื้อน ใบหน้านวลอาแรม ยกมือเหน็บผมไว้ข้างหูให้เรียบร้อย ส่วนอีกมือหนึ่งถือทัพพี ยังค่ะ เจนนี่ตอบเสียงอ่อน ดีเลย ฉันทำข้าวต้มไว้เยอะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะ เมื่อเช้าขี้เกียจไปตลาดเลยไม่มีกับอย่างอื่นให้แกล้ม กินจืดๆไปก็แล้วกัน ฉันขอผ่านนะ ขอไปนอนต่อ สมคิดบอกเสียงยานคาง ตาทำท่าจะปิดแหลไม่ปิดแหล เดี๋ยวก่อนค่ะเจ๊คิตตี้ อย่าเพิ่งไปนอน เจ๊ไม่รู้หรอกว่าโจลี่คนสวยเอาอะไรมา นี่ เจนนี่ทำท่าประกอบพร้อมเสียงเหมือนกำลังประกาศรางวัลนางงาม โจลี่เปิดกระเป๋าใบใหญ่ แล้วหยิบสากไม้ขนาดเขื่องออกมา ผัวหล่อนเหรอ คิตตี้เหยียดปากถาม สองครั้ง เอ้ย เจ๊โกรธจริงจังนะ โจลี่หวีดเสียงทำท่ากระเงากระงอด เจลลี่กรอกตาอย่างระอากับท่าทางอโนเนของแฝดตัวเอง แล้วตะคอกว่า แกก็บอกไปสิว่าเอาครกมาด้วย เอามาทำส้มตำกิน จะท่ามากไปไหน ร้ายนะ อย่ามาทำท่าเป็นผู้ดีแล้วหลอกด่าคนอื่นทางอ้อมนะ ก็ดีกว่านางบ้าที่ชอบฉกผัวคนอื่นอย่ะ ปาก ตบกันเลยไหม นาง สองพี่น้องทำท่าจะห้ำหั่นกัน จนเกริกพลที่ถือทัพพีอยู่ส่ายหน้าอย่างระอาใจ เขาเอ่ยเสียงทุ้มกังวานห้าม หยุดได้แล้ว ทั้งสองคนนั่นแหละ ราวเสียงประกาศสิทธิ์จากฟ้าฟาดลงมา ทั้งเจนนี่และโจลี่หยุดเถียงกันทันควัน ต่างรู้กันมานานแล้วว่า เจ้าของคณะนางโชว์นางฟ้าป่าสีรุ้ง เป็นคนใจเย็นและใจดี แต่เมื่อไหร่ที่เกริกพลโกรธ จะน่ากลัวกว่าเจวีนัสและคิตตี้เป็นไหนๆ ดูอย่างหลายปีก่อน มีสาวประเภทสองคนหนึ่ง ขโมยเงินไปเปย์ผู้ชายไม่อั้น ครั้งแรกที่โดนจับได้ เกริกพลเตือนว่าอย่าทำ ฝ่ายนั้นก็บีบน้ำตารับปาก หากผ่านไปไม่นานก็ยังขโมยเงินอีก และคนใจดีที่คนผิดคิดว่าจะยอมอภัยให้ง่ายๆอีกครั้งอย่างเกริกพล ก็หยิบโทรศัพท์ เรียกหาตำรวจด้วยตัวเอง เห็นนิ่งๆ อย่าให้แม่หญิงโกรธนะ วีนัสเคยกระซิบเตือน หล่อนสองคน ถ้าไม่เลิกอินกับไอดอลที่เอาชื่อมาตั้ง ฉันจะเปลี่ยนชื่อให้ทั้งสองคนเลย เป็นล่ำกับเข้มดีไหม จะได้ไม่ต้องสวมบทบาททะเลาะกันอีก ไม่ดีค่ะ คราวนี้ฝาแฝดตอบพร้อมเพรียงกันทันที ดีแล้ว ไหนล่ะ ครกจะทำส้มตำ เอาออกมาสิ ดีเหมือนกันกินตอนเช้าๆจะได้ตาสว่าง เกริกพลยิ้มแย้ม ไหนๆก็อุตส่าห์หอบครกหอบสากมา ฉันไม่นอนก็ได้ สมคิดกระตือรือร้นขึ้นมาอีกนิดหน่อย สุดท้ายทั้งสี่คนเลยไปออกันในห้องครัว สมคิดลงทุนล้างหน้าแปรงฟันให้ตาสว่าง เขาช่วยสองแฝดรื้อกระเป๋าใบใหญ่ที่ใส่วัตถุดิบทำส้มตำอย่างกระตือรือร้น เกริกพลนั่งกินข้าวต้ม พลางมองคนทั้งสามวุ่นวาย เตรียมลงมือตำส้มตำเงียบๆ เปรี้ยวปาก นี่ต้องมีไก่ย่างนะ สมคิดพูดขึ้นลอยๆ เออ เจนนี่ เดี๋ยวฉันจะวิ่งไปซื้อที่ร้านข้างนอก พวกหล่อนตำรอเลยนะ เอาตำปูแซ่บๆล่ะ ค่ะ เจ๊ เดี๋ยวฉันมานะ สมคิดพูดแล้วผลุนพลันออกไปเลย เกริกพลนั่งมองสองแฝด เตรียมหั่นนู่นหั่นนี่ไปเรื่อยๆ พลันนิ้วหน้าเมื่อกวาดตามองบนโต๊ะ แล้วไม่เห็นอะไรบางอย่าง โจลี่ จ๋าเจ๊เกรซ คนหั่นถั่วฝักยาวขานรับเสียงหวาน มะละกออยู่ไหน ฮึ มือใหญ่ที่หั่นถั่วอยู่ชะงักทันทีทำท่าเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้แล้วเงยหน้ามองเจนนี่ที่ล้างมะเขือเทศอยู่ไม่ห่าง โจลี่อย่าบอกนะว่าหล่อนลืมเอามะละกอมา น้องฝาแฝดถามเสียงเครียดอีกฝ่ายยิ้มแย่แล้วพยักหน้า เจริญเจ๊คิตตี้กลับมาตะปบหัวหลุดแน่แม่เล่นวิ่งร่าเริงออกไปซื้อไก่แล้ว ทำยังไงดี โจลี่ถามเสียงอ่อย ในตู้เย็นมีแครอทกับแตงกวาเอามาทำแทนเส้นมะละกอสิคิตตี้เขาไม่เรื่องมากหรอก คนที่นั่งกินข้าวต้มอยู่แนะทางออกเสียงนิ่มเลยทำให้แฝดผู้พี่ถอนหายใจอย่างโล่งอกพนมมือไหว้ย่อขาสวยงาม เจ๊เกรซคะวันนี้หยุดกันไปเที่ยวหามาตากันดีกว่า เจนนี่ชวน ไม่ล่ะฉันอยากพักผ่อนบ้างไว้หยุดคราวหน้าค่อยไป หนูคิดถึงน้อง น้อยๆหน่อยอายุและหนังหน้าเป็นย่ามาตาได้สบายแล้ว เจนนี่เหน็บอีกฝ่ายคนที่ถือแครอทมาเลยถลึงตาใส่อย่างโมโหครั้นอ้าปากจะเถียง หากหางตาเหลือบเห็นสีหน้าที่เผือดลงนิดหน่อยของเกริกพลโจลี่กระพริบตาปริบก่อนอุทานเมื่อคิดได้ว่าเจนนี่เผลอหลุดพูดอะไรออกไปเพราะอยู่ด้วยกันมานานดังนั้นเรื่องครอบครัวของเกริกพลที่พ่อแม่ไม่ยอมรับตัวตนของอีกฝ่ายจึงไม่ใช่ความลับ โจลี่ขยิบตาใส่เจนนี่แล้วทำตาพอง ทำไม อ๋อจริงสิอย่างหล่อนนะเป็นย่าไม่ได้ต้องเป็นปู่มาตาสินะ อีเจนนี่ โจลี่ด่าเสียงลอดไรฟันเหลือบมองเกริกพลที่วางช้อนข้าวต้มแล้วลุกเดินไปจากครัวเงียบๆสวนกับสมคิดที่วิ่งกระหืดกระหอบหิ้วถุงไก่ย่างเข้ามา เจ๊เกรซไก่ย่างมาละแล้วเอา สมคิดอุทานเมื่อเห็นเพื่อนรุ่นพี่เดินขึ้นชั้นบนไปเงียบๆเขานิ่วหน้าสงสัยแล้วเดินเข้าไปในครัว เจ๊เกรซเป็นอะไรไป ก็อีนี่นะสิปากไม่มีหูรูด โจลี่พูดอย่างเหลืออดเอาแครอทยัดปากเจนนี่ไว้อีกฝ่ายรีบถมออกมาแล้วร้องเสียงลั่น ฉันทำไมยะ ก็ตะกี้หล่อนพูดขึ้นมาไม่ใช่หรือไงตอนที่ฉันพูดถึงมาตาหล่อนบอกกับฉันว่าน้อยๆหน่อยอายุและหนังหน้าเป็นย่ามาตาได้สบาย โจลี่บีบเสียงเล็กเสียงน้อยและถลึงตาใส่แฝดของตนแถมยังบอกอีกว่าทำไมอ๋อจริงสิอย่างหล่อนนะเป็นย่าไม่ได้ต้องเป็นปู่มาตาสินะ อ้าวแล้วฉันพูดอะไรผิดตะ อุ๊ย เจนนี่ที่กำลังจะเถียงทำท่านึกขึ้นได้เบิกตามองสมคิดและโจลี่อย่างตกใจ หน้าหดเหลือ2 นิ้วเมื่อเพิ่งคิดได้ว่าตนเองไปสะกิดเรื่องเดียวที่เป็นจุดอ่อนของเกริกพล Oops I'm sorry Sorry บ้านแกสิ คนเป็นพี่ด่าให้แล้วคราวนี้เจนนี่ไม่เถียงสมคิดถอนหายใจมองสองแฝดแล้วยื่นถุงไก่ให้ ช่างเถอะคราวหลังก็ระวังปากหน่อยรู้อยู่ว่าเจ๊เกรซเขาเศร้าเพราะเรื่องนี้ได้ง่ายๆก็อย่าพลั้งปากพูดอีก ค่ะ ทั้งสองคนรับปากพร้อมกันสมคิดมองขึ้นไปด้านบนแล้วโคลงศีรษะอย่างอ่อนใจ ในห้องนอนของเกริกพลเขานั่งลงบนเตียงแล้วเอามือล้วงสร้อยที่สวมไว้ออกมาจากเสื้อสร้อยมีล็อกเก็ตรูปไข่แขวนอยู่บิดาของมาตาลดาเอามือลูบเบาๆอย่างใจลอยดวงตาเหม่อมองไปที่หน้าต่างสีหน้าหม่นเศร้าปลายนิ้วเปิดล็อกเก็ตออกในนั้นมีรูปสีซีดจางของชายหญิงสูงวัย2คน คือเปาและเฟิร์นผู้เป็นเตี่ยและม้าของตนเอง เกริกพลนั่งทอดอารมณ์อยู่นานปล่อยให้ความคิดล่องลอยกลับไปยังเหตุการณ์เมื่อ20 กว่าปีก่อนในคืนที่เขายืนอุ้มลูกอยู่ข้างถนนหน้าอาคารพาณิชย์เก่าๆที่เป็นบ้านของตนเองตอนนั้นศีรษะของเขาแตกมีเลือดไหลอาบข้างตัวมีเสื้อผ้าที่เตี่ยโยนออกมาตามด้วยเสียงด่าว่ารุนแรงและเสียงแม่ร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจโดยเฉพาะเสียงก่นไล่เจือสะอื้นของเตี่ยที่ทำให้เขาน้ำตาไหลพรากจนสุดจะกลั้น ใส่หัวไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลือไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีกลือมันตัววิปริตลือทำให้อัวอับอายผู้คนอัวตายไปก็ไม่ต้องมาฝังลูกลือถ้าลืออุ้มไปก็ไม่ต้องเอามันกลับมาอีกเลือดอัปยศอย่างลืออัวจะทิ้งให้หมามันกิน แม้เพียรพยายามไปหาบุพการีทั้งสองแต่ทุกครั้งที่ไปเขาจะโดนเตี่ยทำร้ายร่างกายกลับมาเสมอเมื่อสมสารกลับมาบ้านวีนัสจะทำแผลพลางน้ำตาคลอพลางส่วนเขาไม่มีน้ำตาแม้สักหยดให้ไหลรินออกมา สมควรแล้วเกริกพลรู้ดีว่าสิ่งที่เตี่ยทำกับเขามันสมควรแล้วเพราะเขาทำให้เตี่ยต้องเสียใจและอับอาย บิดาของมาตาลดามองเงาสะท้อนจากกระจกข้างผนังห้อง เงาสะท้อนนั้นเป็นชายวัยกลางคนผิวพรรณขาวสะอาดสะอ้านหน้าตาเขาเกลี้ยงเกลาโดยไม่เคยปล่อยให้มีหนวดเคราขึ้นและริมฝีปากเคลือบลิปสติกสีอ่อนไว้ ชายวัยกลางคนผู้มีหัวใจอ่อนไหวบอบบางราวผู้หญิงยกมือลูบหน้าสายตามองไล่จากกระจกเงา มายังกรอบรูปข้างเตียงภาพหญิงสาววัยสดใสนั้นคือมาตาลดาเธอทัดดอกลีลาวดีไว้ที่หูดวงหน้าแจ่มใสมีรอยยิ้มกว้างจนดวงตายิบหยีคล้ายรูปสระอิ เกริกพลยิ้มให้ลูกสาวในภาพก่อนไล่ความรู้สึกขมในลำคอและหน่วงในอกออกไปให้หมด เขาลุกยืนราวกับว่าได้รับพลังใจเหลือล้นจากรูปถ่ายใบเล็กๆแค่ใบเดียว เกริกพลถอนหายใจซ้ำอีกครั้ง ช่างเถอะไม่มีเวลามัวนั่งเศร้าหรอกนะต่อให้ไม่ได้รับการอภัยจากบุพการีเขาก็ยังมีลูกสาวที่รักยิ่งอยู่ทั้งคน โลกใบนี้ไม่ได้โหดร้ายกับเขาสักเท่าไหร่หรอกจริงไหม เกริกพลเดินออกจากห้องและส่งเสียงสดชื่นดังออกไปก่อนตัว ว่าไงเด็กๆส้มตำแครอทของฉันไปถึงไหนแล้วจัดมาให้สักจานสิ อรุณรัศมีมองนาฬิกาข้อมือก่อนยิ้มอย่างพอใจ หลายวันก่อนเธอได้รับช่อกุหลาบแสนสวยราคาแพงจากชายหนุ่มที่ชื่อปุริมหญิงสาวเลยโทรหาเขาเพื่อขอบคุณฝ่ายนั้นก็พูดกับเธออย่างสุภาพและนุ่มนวล ดังนั้นเธอจึงนัดหมายเพื่อเลี้ยงอาหารกลางวันขอบคุณเขาทั้งเรื่องที่เขาไปร่วมอวยพรวันเกิดของเธอและเรื่องช่อกุหลาบด้วย อรุณรัศมีนัดหมายกับเขาณร้านอาหารหรูในห้างชื่อดังตอนเที่ยงครึ่งแต่พอหญิงสาวก้าวเท้าเข้ามาในห้างที่เปิดเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำตอนนั้นก็เป็นเวลาบ่ายโมงตรงแล้ว เปล่าหรอกรถไม่ได้ติดใดๆทั้งสิ้นเพราะเธอใช้ทางด่วนเป็นปกติวิสัยอยู่แล้วแต่ที่มาช้าเพราะว่าเธอจงใจ อรุณรัศมีแวะรับแสงสีมาด้วยหญิงสาวไม่อยากให้ปุริมได้ใจว่าตนเองอาจเห็นเขาเป็นคนพิเศษต่างจากชายหนุ่มคนอื่นๆหรือให้โอกาสเขามากกว่าใครๆทั้งที่ความจริงเป็นเช่นนั้นการพาแสงสีมาด้วยจะทำให้เขารู้ว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่สามารถเข้าหาได้ง่ายๆหรือมีโอกาสพบหน้าตามลำพังได้ตามแต่ใจเขาเช่นกัน แพงเธอบอกว่านัดกับเจ้าของกุหลาบคนนั้นตอนเที่ยงครึ่งไม่ใช่เหรอ แสงสีมองนาฬิกาข้อมือแล้วพูดขึ้นมาอย่างกังวล นี่ล่วงบ่ายไปแล้วเขาจะไม่คิดว่าเราเสียมารยาทเหรอ ฉันก็ต้องให้เขารอบ้างสิ จะให้เขาได้ใจว่าฉันอยากมาเจอเขาได้ยังไงกัน แต่เธอบอกว่าเธอเป็นคนนัดเขามาเองนะ ชื่ออะไรนะ คุณปุริมใช่ไหม ฉันไปหาข้อมูลของเขามา เขาเป็นหมอหนุ่มที่เก่งและมีชื่อเสียงมากเลยนะ ปีก่อนเขาได้รางวัลด้วย ใช่ ฉันนัดเขา แต่เพราะตามมารยาทอันดีต่างหากล่ะ เขาให้ช่อดอกไม้ฉัน ฉันก็เลี้ยงข้าวขอบคุณเขา เป็นเรื่องปกติธรรมดา อรุณรัศมียักไหล่อย่างเก๋ไก๋ เธอสวมชุดสีแดงเลือดนก ริมฝีปากทาลิปสติกสีเดียวกัน ผมยาวรวบไปด้านหลัง เปิดวงหน้างดงาม แล้วมาช้ากว่านัด แถมยังพ่วงฉันมาด้วย ไม่น่าเกลียดแย่เหรอ ไม่หรอก อย่าบ่นมากเลย เดี๋ยวเข้าไปในร้านพอฉันยิ้มให้หน่อย เขาก็คงไม่ว่าอะไรแล้ว มั่นใจอย่างนั้นเชียวหรือแพง เพื่อนถามเสียงสูง และได้รับรอยยิ้มจากอรุณรัศมีกลับมา มั่นใจสิ มีอะไรบ้างที่ฉันพูดออกมาแล้วไม่เป็นไปตามนั้น อย่ากังวลไปเลย มาเถอะ สองสาวที่แต่งตัวแตกต่าง เดินเคียงคู่กันไป ในเวลางานอรุณรัศมีจะแต่งตัวด้วยชุดสูทเฉกเช่นผู้หญิงสวยสง่าและภูมิฐาน สมกับวิชาชีพ แต่นอกเวลางานและนัดหมาย หญิงสาวแต่งตัวด้วยชุดผ้าไหมสีแดงเลือดนก ที่ช่วงบนเป็นเกาะอก โดยมีลูกเล่นแต่งเนื้อผ้าเป็นกลีบดอกไม้ คล้ายดอกกุหลาบสีแดง ห่อหุ้มร่างกายช่วงบนไว้ อวดผิวสวยสีน้ำผึ้งของหญิงสาวได้อย่างงดงามลงตัว ส่วนแสงสี สวมชุดผ้าฝ้ายตัวยาวสีน้ำตาลอ่อน สวมเสื้อคาร์ดิแกนสีเขียวเข้มคลุมทับไว้ เพราะภาพที่คนเห็นนั้น ราวกับสาวสวยในชุดแดงเป็นดอกกุหลาบ และคนหน้าจืดๆที่เดินเคียงข้าง เป็นก้านและใบก็ไม่ปาน ร้านอาหารไทยที่นัดหมายกับปุริมอยู่ชั้น3 ไม่นานทั้งสองคนก็เดินเข้ามาในร้าน อรุณรัศมีกวาดตามองหาเขา เธอจองโต๊ะไว้ และคิดว่าต้องเห็นชายหนุ่มรออยู่ ร่างสมส่วนในชุดสีแดงเลือดนก เดินไปด้านใน แสงสีที่เดินเข้ามาด้วย ขมวดคิ้วอย่างประหลาดใจ เมื่อเห็นโต๊ะที่จองไว้ว่างเปล่า ไม่มีคนนั่งรออย่างที่คาดไว้ อ้าว แสงสีอุทาน แล้วหันมองหน้าเพื่อน อรุณรัศมีหรี่ตา หันไปมองพนักงานแล้วถามเสียงเรียบ ยังไม่มีใครมาหรือคะ มีแขกผู้ชายท่านหนึ่งมาแล้วค่ะ แต่ว่านั่งอยู่สักพักก็เช็คบิลไป ฝากบอกคุณอรุณรัศมีว่าไม่สะดวกรอ เพราะมีธุระสำคัญในช่วงบ่าย อ๋อ อรุณรัศมีชะงักนิดหนึ่ง แล้วทวนคำ ธุระสำคัญ พนักงานสาวยิ้ม อย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ลูกสาวรัฐมนตรีคนดังเลยพยักหน้า แม้ในใจจะหงุดหงิด แต่ก็สะกดความรู้สึกไว้ แล้วตีสีหน้าเฉย คล้ายไม่แยแส นั่งเถอะแสงสี เขาไม่อยู่เราก็กินข้าวกันสองคนก็แล้วกัน อุตส่าห์จองโต๊ะไว้แล้ว เขาคงโกรธเรานะที่มาช้า หรือไม่ก็ต้องอาจมีธุระจริงๆ เรื่องนั้นปล่อยไปเถอะ ฉันไม่ได้สนใจหรอก สั่งอาหารดีกว่าหิวแล้ว สั่งน้ำแคนตาลูปให้ฉันด้วยนะแสง แล้วก็อาหารไม่เผ็ด 2-3 อย่าง อรุณรัศมีบอกก่อนนั่งกอดอก แล้วหันไปมองนอกร้านผ่านกระจกใส ราวกับหมดความสนใจเรื่องอื่นแต่เพียงเท่านี้ เธอหลุบเปลือกตาลงต่ำ ซ่อนแววตาภายใต้แผงขนตาหนา กัดริมฝีปากอิ่มอย่างครุ่นคิดและสนใจ ปุริม อรุณรัศมีคิดถึงชื่อนี้วนเวียนอยู่ในสมอง เดิมก็คิดว่าเขาดูน่าสนใจนิดหน่อย ตรงมีภาษีเป็นถึงลูกชายคนเดียวของศาสตราจารย์ชื่อดัง และยังพ่วงตำแหน่งคุณหมอคลื่นลูกใหม่ของวงการแพทย์ไทย เธอเลยยอมนัดหมายกับเขาสักครั้ง แต่คาดไม่ถึงจริงๆว่าชายหนุ่มไม่ยอมเสียเวลารอเธอ เหมือนคู่ควงคนอื่นๆ ที่ตนเองก็ใช้วิธี ยิ่งมาช้า ยิ่งสำคัญและคุ้มค่าต่อการรอคอย ตรงกันข้าม เขากลับออกจากร้านไป โดยไม่แม้แต่จะโทรศัพท์บอก หรือส่งข้อความ ปล่อยให้บริกรร้านเป็นคนบอกเธอเอง ไม่เลวเลย คุณหมอปุริม หญิงสาวคลี่ยิ้มพอใจ แบบนี้ค่อยดูเป็นผู้ชายมีสมองที่เหมาะสมกับเธอหน่อย ไม่ใช่ผู้ชายง่อยๆ ที่เพียงไปไหนมาไหน หรือพูดคุยด้วยไม่กี่ครั้ง ก็ทำให้เธอเบื่อหน่ายเต็มกลืน สามารถดาวน์โหลด นิยายเรื่องมาตาลดา ในรูปแบบรูปเล่มได้ในเว็บไซต์ Meb Market นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ณัฐณรา และ Facebook Fanpage ณัฐณรากันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ ด้วยนะคะ